สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะทุกคน วันนี้สาวภูไทก็ เพิ่งกลับมาถึงเถียงนานะคะ <laughs> มาจากกรีดยางค่ะทุกคน รถก็ยางรั่วนะคะ ให้คุณพ่อมารับนะ เพิ่งจะถึงเถียงนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เด็กๆค่ะทุกคน ยังไม่นอนนะคะ พอดีพ่อบ้านเดินไป หาดูแมงอะไรนะพ่อ
โคแมงโคดำ
แมงข้าวคั่วคือแมงอะไร แมงจี้นูนเหรอ แต่มันไม่ได้อยู่ในกองขี้วัวนี่
แมงโคแมง ข้าวคั่ว
แมงข้าวคั่ว
แมงข้าวคั่วดำๆนะ
<laughs> อันนี้สาวผู้ไทยก็ไม่รู้จะอธิบายว่าไงนะคะ ก็คือ ถ้าสมมติว่าเป็นแมงกุจีใช่ไหมคะทุกคน มันก็จะอยู่ในขี้วัวหรือขี้ควายใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยภาษาทางบ้านของสาวผู้ไทยเดี๋ยวจะเรียก แมงข้าวโคนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันจะกินแบบ เหมือนยอดอ่อนใบไม้ใบมะขามอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนใบอะไรก็ตามที่มันแบบ มันเพิ่ง ออกยอดใหม่ๆอ่อนๆนะคะ มันจะชอบกินมากเนาะ พ่อบ้านเดินไปดูที่หน้าเถียงค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะตามพ่อบ้านไปนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ค่ะทุกคน พ่อบ้านจะเอาไม้กับกระสอบนะคะ เป็นอุปกรณ์หลัก หูตาดีมากค่ะทุกคน คือสาวผู้ไทยมาเถียงทุกวัน สาวผู้ไทยไม่รู้เลยนะคะ ว่ามีแมงจีนูน แมงข้าวคั่วมันรู้มันเรียกว่าแมงอะไรกันแน่เนี่ย <laughs> มันหอมว่าแมงคนหรือก็มีจัก อ๋อ อันนี้คือ พ่อบ้านจะทำเป็นเหมือน ขอบที่จะเอาไว้ใส่กับกระสอบนะคะ ทุกคนสงสัยก็จะทำเหมือนแหย่ไข่มดแดงนะคะ จะเลยจะเลยเย็บบ่
แล้วผม มัดดำบดีนี่กันเอาแหละ
เดี๋ยวเรารอพ่อบ้านทำเสร็จก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปกันเลยค่ะว่า หน้าตามันเป็นยังไงนะคะ ของแมงอันนี้แล้วก็คนอื่นเรียกว่าอะไรนะคะ ระหว่างรอนะคะ เราก็มาเล่นกับเด็กๆรอค่ะทุกคน อันนี้ก็กินจนท้องป่องเลยค่ะ น้องนำโชคนะคะ เหตุผลที่ตั้งชื่อว่าน้องนำโชคนะคะ เพราะว่าพ่อของเขาชื่อมีโชคค่ะทุกคน พ่อของเขาก็คือเจ้าตัวดำๆที่เป็นตัวใหญ่ ๆนะคะ เขาก็เป็นแฟนกับแม่เสือนะคะ ก็เลยได้เจ้านำโชคออกมาเนาะเป็นลูกของมีโชคนะคะ ก็เลยชื่อนำโชคค่ะทุกคน ส่วนตัวนี้ไม่รู้ลูกใครค่ะ ก็เลยชื่อเจ้าตุ่นค่ะทุกคนคุณยายตั้งชื่อให้ว่าเจ้าตุ่นนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือคอยทางพ่อนะคะ ทุกคน พ่อขึ้นเถียงนะคะ นี่แหละค่ะก็คือแม่ของเขาเนาะ ส่วนพ่อของเจ้านำโชคก็คือสุนัขของสาวผู้ไทยที่อยู่กับสาวผู้ไทยเองนะคะ ทุกคน อันนี้ชื่อ ลูกหมี นะคะ ชื่อลูกหมี ตะอี สาวผู้ไทยอยากจะพาขึ้นนอนข้างบนนะคะ แต่ว่าไม่ยอมนอนค่ะทุกคน ก็นอนกับเพื่อนๆอยู่ข้างล่างนี่แหละค่ะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรทำไมไม่อยากขึ้นนะคะ ทั้งๆที่มันก็อุ่นกว่า เดี๋ยวเจอน้องเลยลายเจอน้องด้วยขาวเลย ตัวที่ปอกคอสีชมพูนี่ชื่อขาวนะคะ ทุกคน ชื่อขาวนะคะ <laughs> อุปกรณ์พร้อมนะคะทุกคน ไปค่ะ จะได้พอได้คั่วจริงหรือเปล่า <laughs> พ่อบ้านบอกว่า แมง อันนี้มันเป็น ตัวที่มันเป็นสีดำๆนะทุกคน กล้องจะลายนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมืดนะคะทุกคนค่ะ อะไรอีกเหรอ สาวพ่อบ้าน พ่อบ้านของสาวผู้ไทยก็ จะเอาไม้นะคะ แล้วก็เป็นกระสอบที่เย็บ เหมือนกับ เอามาทำเป็น ที่แหย่นะคะทุกคน มันจะแหย่นะคะ คือไปไก่แท้ล่ะ ค่อยเลื่อนละลงได้ พ่อบ้านบอกว่าเยอะมากค่ะทุกคน กระปูดอยู่คนบอก <laughs> สิเลอว่าวผัดกระปูดอยู่ กระสะเล่าเลยเว้ย ได้บ่ มันเลยไม่บินดิบ่พอ อุ้ยหลายเพิงอ่ะ โอ้โหทุกคน โอ้โห เยอะมากค่ะ โอ้โห มันมีบินมันมีเห็นหู โอ้โหทุกคน เห็นไหมคะ เยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะแบบเต็มต้นเลยอ่ะ มันไม่ได้เพื่อเห็นบอกเขาขึ้นไม่มาเอา โอ้โหทุกคนเยอะมากค่ะ
คุณไม่ได้จ๊ะ
ป๊าดอย่าอ๋อสาขาเขาลงจ้ะ <laughs> นี่ค่ะทุกคนมันจะเป็น แบบนี้ค่ะ
เก็บเอาดู
เก็บเอาเร็วๆอูหมาอยู่
นี่
โอเคโอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง
เออนี่
เอาค่ะทุกคน อันนี้คือยังไม่หมดนะคะนี่ ยังเหลืออีกแบบโอ้โหเต็มเลย ไม่มีใครรู้ค่ะทุกคนพ่อบ้านคือ หูดังดีแท้นี่ค่ะทุกคนนี่โอ้ยมือสิขวกินซับแซบ มันก็จะหล่นตามดินพื้นดินก็มีนะคะ เพราะว่ามันเห็นแสงไฟเนาะ แบบไอ้นี่ล่ะ
เขาไม่ได้เอานาโนเอาซูม
เอ๊ะเพราะ มันแม่เพิ่งมาดูมันแม่โอ้นี่พอนี่
พุ่งไปเลยแม่กันนี่บ่
โอ้ยนี่พอนี่
ไฟ ไฟมันต่อไฟ
มันตอมไฟงั้นเท่ากับยังเสื้อคู่เลยเลยนี่
ผู้มันตกพุ่นเนาะ <laughs> เอาตกน้ำพุ่นเก็บเอา
ตกน้ำค่อยกับมีลงน้ำแล้วทุกคนนี่มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เอาสวิงซ้อนเอา
เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ ว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะคะ ทุกคนสาวผู้ไทยกับพ่อบ้านขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวที่บินลงมา อยู่ในดินแบบนี้ก็มีนะคะ ทุกคน
มันหลายพูดเนาะ มันจับแน่นพูด
เบอร์ไม้ไม่มีทันเทนเลย นี่ค่ะ อย่างเงี้ย
ดูหนัง ตาเขาเด็กฉลาดอยู่ดูน้ำ แน่ หรือ ปลาบ่ ปลาก็จะเอากินอยู่ ปลาจะเอามากิน
ไปเอาเบ็ดมังคิดตึกปะ เบ็ดมังคิดตึกปะ
เอาจรุนเนาะ
นี่ค่ะทุกคน
เอาจรุนมาตึกเอาบ่
ได้มาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยก็จะขออนุญาต ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะทำเมนูอะไรคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ